สวัสดีจ้า พ้อกันคือเก่าเนาะจ้า เช้านี้วันที่ 9 มกราคม 2567 เนาะจ้า มาเฮ็ดภารกิจเก็บผักขายคือเก่าล่ะจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็มีออเดอร์หลายอย่างอยู่เนาะจ้า หนักๆ ก็สิเป็นออเดอร์ผักหอมเนาะจ้า มื้อนี้มีออเดอร์ผักหอมหกถุงเนาะจ้าพี่น้อง ถุงหนึ่งเฮาก็ใส่ทั้งหมด 2 โลครึ่งเนาะจ้า ขายถุงละ 100 บาท สรุปว่ามื้อนี้เฮาก็ต้องหลกผักหอมรวมๆ เนี่ย 15 โลเนาะจ้า หอมที่เก็บมื้อนี้ก็เป็นหอมเขียวน้อยเนาะจ้าพี่น้อง ก็เริ่มเก็บหอมเหมือนพันธุ์นี้มื้อนี้มื้อแรกเนาะจ้า หอมพันธุ์นี้เป็นหอมพันธุ์ผสมเนาะจ้า ลักษณะต้นจะคล้ายๆ กับหอมแบ่งผสมกับหอมเลยเนาะจ้า ก็คือบ่ลงหัว บ่ออกดอก แล้วก็ใบบ่ยุบเนาะจ้าพี่น้อง ก็หลายเติบเด้อจ้า 15 โลมื้อนี้ ก็หลกเป็นหน้าไปแบบนี้เลยเนาะจ้า ส่วนนั้นหอมแบ่งเฮาก็หยุดเซาหลกแล้วเนาะจ้า เพราะว่าสิจ่งไว้ถ้าเอาแนวเนาะจ้า หอมแบ่งก็เหลืออยู่ประมาณนั้นสองหนานกว่าๆ เนาะจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็เลยมาเริ่มมันหลกหอมเขียวน้อยเนาะจ้า ชื่อว่าหอมเขียวน้อยซื่อๆ เด้อจ้าพี่น้อง แต่ว่าก็คันงามก็ต้นใหญ่ต้นอ้วนคือกันเนาะจ้า แล้วหอมชนิดนี้มีข้อดีหลายอย่างเด้อจ้าพี่น้อง เวลาล้างก็ล้างง่ายเนาะจ้า แกว่งน้ำหน่อยเดียวใบคาบใบเหลืองหลุดเบิดเนาะจ้า แล้วเวลาขยายพันธุ์นี่ก็ใช้ต้นเก่าขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆ เนาะจ้า ทนแล้งได้เป็นอย่างดีเนาะจ้า ปลูกไว้จั่งใดบ่หดน้ำก็บ่ตายเนาะจ้า เพียงแต่ว่าบ่งามเนาะจ้า บางเทื่ออยู่สวนเนาะจ้า ก็ปลูกถิ่มๆ ทุ่มๆ ไว้เนาะจ้าพี่น้อง เหน็บใส่หนานไว้ไปทั่วไปทีปเนาะจ้า เพราะว่าดำไว้ถ้าเอาแนวเนาะจ้า เวลาอยากเอามาปลูกกัน ไปเก็บต้นนั้นเหี่ยวๆ น้อยๆ จั่งใดมาปลูกก็บ่ตายเนาะจ้า อันนี้ก็มาจากต้นพันธุ์ที่แห้งๆ เหี่ยวๆ อยู่นำหนานนั่น ลอดหนานอยู่นำบ้านเนาะจ้า พอเอากลับมาปลูก มาถืกอันปุ๋ยถืกฝุ่น พอน้ำก็กลับมาต้นงามได้ปกติคือเก่าเนาะจ้า แต่ว่าข้อเสียของหอมชนิดนี้ก็คือน้ำหนักเบาเนาะจ้า ต่างจากหอมแบ่งเนาะจ้า หอมแบ่งเฮาหลกหน่อยเดียวนี่ก็ 2 โลครึ่งนี่ก็บ่ได้ถุงใหญ่ปานใดเนาะจ้า แต่ว่าแม่ค้าตลาดเพิ่นมักหอมพันธุ์นี้มากกว่าเนาะจ้า เพราะว่าต้นมันจะพอดีเนาะจ้า เวลาไปมัดรวมกันกับผักชีจีนแล้วมันสิเป็นตาเบิ่งเนาะจ้า มันสิงามกว่าหอมแบ่งต้นยาวๆ เนาะจ้า พอได้ครบตามจำนวนแล้วก็หอบลงมาล้างน้ำข้างสระคือเก่าจ้า เบิ่งเปียงจ้า กองนี่ 15 โล กองมาเนินเทินทึกเลยเนาะจ้า ส่วนตากะฝั่งนี้ก็กำลังเก็บอันบักเขือเทศอยู่จ้านี่ เขือเทศปีนี้ก็ราคาดีเด้อจ้าพี่น้อง ถ้าพี่น้องท่านใดได้ติดตามคลิปมาแต่ต้นเนาะจ้า บักเขือเทศนี่เฮาขายอยู่โลละ 40 บาทจ้า ซึ่งก็ขายโลละ 40 บาทมาแต่โดนแล้วเนาะจ้า ตอนนี้ก็ยังได้โล 40 บาทอยู่คือเก่า ปกตินี่บักเขือเทศส้ม บักเขือเทศตำบักหุ่งพันธุ์นี้นี่ ขายอยู่ประมาณโลละ 10 ถึง 15 บาทหนึ่งเด้อจ้าพี่น้อง ของทุกปีที่ปลูกมาเนาะจ้า ปีนี้จั่งใดบุจ้า ร้านค้าร้านใหญ่รับซื้อโลละ 40 บาทเนาะจ้า อันนี้เพิ่นก็ให้ราคามาเองเลยเด้จ้า เพิ่นบอกมาเลยเนาะจ้าว่ารับซื้อโลละ 40 บาท ตาลาวก็หมั่นเก็บแฮงจ้า ปีนี้ราคาดีเนาะจ้า บัดนี้ก็มาซอยกันล้างผักหอมต่อเนาะจ้า เบิ่งเด้อจ้าพี่น้องนี่ หลังล้างแล้ว ในส่วนต้นที่เห็นอยู่ใต้ดินนี่ขาวอัวสัวดีแฮงจ้า จั่งที่ได้เกริ่นไปต้นคลิปเนาะจ้า ผักหอมพันธุ์นี้เนาะจ้า ปลูกไว้จั่งใดก็บ่ตายเนาะจ้า เพียงแต่ว่าคันเฮาบ่ใส่ปุ๋ยใส่ฝุ่นหดน้ำนี่ ต้นก็อาจจะแห้งจะเหี่ยว แต่ว่าเหง้านี่จั่งใดก็บ่ตายเนาะจ้า เอาไปขยายพันธุ์ได้เรื่อยๆ จ้า ส่วนข้อเสียก็มีอย่างเดียวเนาะจ้าพี่น้อง ชั่งกิโลแล้วน้ำหนักเบาเนาะจ้า โลหนึ่งนี่ได้บักหลาย แต่ว่าล้างออกแล้วนี่งามดีขนาดจ้า ตอนนี้ก็เก็บผักเสร็จไปสองอย่างแล้วเนาะจ้า บักเขือเทศกับต้นหอมเนาะจ้า บักเขือเทศนี่ร้านรับเพิ่นว่ามีเท่าใดเอาเบิดเนาะจ้า ในตะกร้านี่ก็ชั่งเบิ่งได้ 8 กิโลเนาะจ้า 8 กิโลก็ได้เงิน 320 บาทเนาะจ้า บักเขือเทศตะกร้านี่ จั่งว่าล่ะจ้าพี่น้อง บ่เคยได้ราคาดีปานนี้จักเทื่อเนาะจ้า ตั้งแต่ปลูกบักเขือเทศมาเนาะจ้า ยกเว้นบักเขือเทศราชินีจ้า อันนั้นน่ะขายอยู่ประมาณโลละ 40 ถึง 50 บาทเนาะจ้า แต่ว่าบักเขือส้มตำบักหุ่งพันธุ์นี้นี่เคยขายตั้งแต่โลละ 10 บาท โลละ 15 บาท ซื้อ 20 บาทนี่พายเซไปเนาะจ้า เสร็จจากผักหอม บัดนี้ก็มาต่อกันที่เก็บผักขึ้นฉ่ายแปลงเก่านั่นล่ะจ้า ผักขึ้นฉ่ายที่กล้าในหนานคะน้านั่นเนาะจ้า ก็แปลงเดียวกันกับที่เฮาเก็บมื้อวานนั่นล่ะจ้าพี่น้อง เบิ่งเปียงจ้า ถ่ายจากมุมนี้ผักก็ร่อยหรอไปแล้วเนาะจ้า ก็ขายส่ำเหี้ยส่ำฮวยมาเป็นเดือนแล้วเนาะจ้าพี่น้อง ก็คือปลูกเทื่อเดียวนี่ได้เก็บขายโดนแฮงจ้า แค่ใช้เทคนิคหย่อนต้นใหญ่ขายก่อน จ่งต้นน้อยไว้คาหนานเนาะจ้าพี่น้อง หดน้ำใส่ปุ๋ยใส่ฝุ่นก็งามซ้อนขึ้นมาเนาะจ้า ก็ได้เก็บขายไปเรื่อยๆ จ้า ต้นก็งามๆ อวบๆ แบบนี้เลยจ้าพี่น้อง หลักๆ ของสวนเฮาเนาะจ้าพี่น้อง บ่ได้เน้นยาฆ่าแมลง บ่ได้เน้นใส่ปุ๋ยเคมีเนาะจ้า เน้นใส่ปุ๋ยคอกขี้ไก่ แล้วก็ให้น้ำมันพอเนาะจ้าพี่น้อง หดน้ำให้พอจั่งใดผักก็งามเนาะจ้า เพราะว่าผักหน้าหนาว เป็นผักตามฤดูกาลเนาะจ้า อันนี้บ่ได้ล้างให้เบิ่งเด้อจ้าพี่น้อง ตัดภาพมาตอนแพ็คถุงเลยเนาะจ้า ผักขึ้นฉ่ายนี่ มื้อนี้เฮาก็เก็บผักหลายอย่างอยู่เด้อจ้าพี่น้อง ทั้งบักเขือเทศ ทั้งต้นหอม ทั้งผักชีเนาะจ้า ผักชีจีน ชีจีน ชีลาว แล้วก็ผักขึ้นฉ่ายเนาะจ้า แต่ว่ามาเก็บแต่เช้าโพดเนาะจ้า เก็บตั้งแต่บ่ทันได้แจ้ง ก็เลยมีบางช่วงบางตอนบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะจ้า จั่งผักชีจีน ผักชีลาวนี่ ก็เริ่มเก็บตั้งแต่เช้ามืดเนาะจ้าพี่น้อง ถ่ายรูปบ่เห็นเนาะจ้า ตอนนี้ก็ได้ออเดอร์ครบเบิดแล้วเนาะจ้าพี่น้อง ผักอันขึ้นฉ่ายสามถุงเนาะจ้า ผักชีจีนสองถุง ผักชีลาวถุงหนึ่ง แล้วก็ผักหอมหกถุงเนาะจ้า ส่วนบักเขือเทศได้ 8 โลจ้า มื้อนี้ก็ออเดอร์หลายอย่างเติบอยู่เนาะจ้าพี่น้อง รวมๆ แล้วก็ได้เงินประมาณพันนิดๆ นี่ล่ะจ้าพี่น้อง ก็โอเคอยู่เนาะจ้า แต่ละมื้อรายได้เข้ามาก็มีเข้ามาทุกมื้อเนาะจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วก็บ่รอช้าจ้าพี่น้อง ขนขึ้นซาเล้งเนาะจ้า เตรียมไปตลาดแล้วจ้านี่ แม่ค้ามาเอาฮอดหม่องเลยจ้ามื้อนี้ ก็ฝากไว้แหน่เด้อจ้า ชื่นชอบคลิปก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า